สหพันธ์กาแล็กซี่ จะไม่มีการบุกรุกของเอเลี่ยนที่เป็นลบ สวัสดีชาวโลกที่รัก ในปัจจุบัน ความตึงเครียดหลายระดับที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันบนโลกที่ยังไม่ถึงจุดสูงสุด ด้วยเหตุนี้ อารยธรรมนอกโลกที่เป็นมิตรกับมนุษย์ทั้งหมดกำลังปฏิบัติหน้าที่บางอย่างในการติดตามระดับอันตรายของความขัดแย้งในส่วนที่เกี่ยวกับมนุษยชาติที่เกิดขึ้น สาเหตุที่พวกเขาเกิดขึ้นนั้นเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับคุณ นั่นคือเหตุผลที่เราจะมุ่งเน้นไปที่วิธีการที่ผู้พิชิตโลกของคุณใช้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในทันที เนื่องจากคลังแสงของเครื่องมือในการข่มขู่ประชากรโลกใกล้หมดลงแล้ว พวกเขาจะหันไปใช้ตัวเลือกสุดท้าย และปลอดภัยที่สุดจากมุมมองของพวกเขา นั่นคือการประกาศการรุกรานของมนุษย์ต่างดาว ในการทำเช่นนี้ พวกเขาจะใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาโดยเผ่าพันธุ์เกรย์ ซึ่งสามารถฉายภาพโฮโลแกรมของยานอวกาศขึ้นสู่น่านฟ้าได้ พวกเขาเตรียมมนุษยชาติสำหรับสิ่งนี้มาเป็นเวลานาน โดยการสร้างภาพยนตร์หลายสิบเรื่อง แม้กระทั่งหลายร้อยเรื่องเกี่ยวกับการบุกรุกของมนุษย์ต่างดาวที่ก้าวร้าวบนโลก อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของการพัฒนาเช่นนี้ มักถูกเก็บไว้เป็นตัวเลือกสำรอง ในกรณีที่ในกรณีที่วิธีการอื่นๆ ในการกดขี่มนุษย์ใช้ไม่ได้ผล ดังนั้นในตอนนี้ เมื่อมีผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมองเห็นและเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงทั่วโลก และสิ่งที่แผนการดำเนินงานที่เรียกว่าระเบียบโลกใหม่นำไปสู่อะไร โปรแกรมในการตระหนักรู้จึงเริ่มดำเนินการอย่างไม่เต็มใจ ดังนั้นตอนนี้ตัวเลือกสุดท้ายนี้กำลังจะถูกพิจารณาด้วยว่าเมื่อเผชิญกับศัตรูทั่วไป บังเหียนของรัฐบาลจะส่งต่อไปยังผู้นำระดับโลกที่จะประกาศตัวเองว่าเป็นผู้กอบกู้โลกและมนุษยชาติ ในเรื่องนี้เราขอประกาศด้วยความรับผิดชอบทั้งหมดว่าจะไม่มีการบุกรุกจากต่างดาวที่เป็นศัตรูกับมนุษย์ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเหล่านี้สามารถทำได้คือเล่นให้กับคุณ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความตื่นตระหนกและความกลัวในสังคม เชื่อเราเถิดพี่น้องที่รักของเรา ครอบครัวกาแล็กติกของเรา ตัวแทนของอารยธรรมที่เป็นมิตรกับมนุษย์ เฝ้าดูวงโคจรใกล้โลกทั้งกลางวันและกลางคืน ดังนั้นในแง่ของอวกาศไม่มีอันตรายคุกคามคุณ อย่างไรก็ตาม มันเกิดขึ้นบนโลก และมันจะมาจากหุ่นเชิดของรัฐบาลโลก ที่ต้องเล่นเกมของพวกเขาจนจบ ซึ่งคุณสามารถมองเห็นได้ทุกที่ นั่นคือเหตุผลที่เราแนะนำให้เข้าร่วมความพยายามในการต่อต้านการกระทำเชิงลบ ที่มุ่งเป้าไปที่ผู้คนโดยอำนาจทุกระดับ งานด้านพลังงานดังกล่าวอยู่ในส่วนลึกของพวกคุณ ที่รู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านของโลกไปสู่มิติที่ห้า และทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อนำเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่นี้เข้ามาใกล้